สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะสาก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการติดเหรียญนิยายในแอป readawrite นะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะให้ทุกคนไปที่คำว่า Writing นะคะ ที่อยู่ด้านล่างนะคะ พอกดแล้วก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ ให้ทุกคนไปที่คำว่างานเขียนค่ะ อยู่ซ้ายมือด้านบน เสร็จแล้วเราก็เลือกว่านิยายเรื่องไหนนะคะ ที่เราจะทำการติดเหรียญแล้วก็คลิกเข้าไปในนิยายเรื่องนั้นนะคะ จากนั้นก็เลื่อนลงมาที่ด้านล่างนะคะ เราก็ดูว่าเราจะติดนิยายที่ตอนที่เท่าไหร่นะคะ สมมุติว่าสาจะติดตอนที่ 5 นะคะ ให้กดไปที่คำว่าฟรีนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าตั้งราคาค่ะ เสร็จแล้วก็จะเข้าสู่หน้านี้นะคะ ให้ทุกคนไปที่คำว่าตั้งราคาค่ะ เราก็ตั้งไว้เลยว่าเราจะตั้งราคาตอนนี้ที่ราคาที่เท่าไหร่นะคะ สมมติว่าจะใส่ไปที่ 2 บาทนะคะ ถ้าเราใส่ไปที่ 2 บาท เราจะได้รับส่วนแบ่งนักเขียนที่1บาท3 1.34 บาทนะคะ ส่วนคำว่าตั้งราคาตั้งเวลาปรับราคานะคะ อันนี้จะเป็นใส่เวลาเฉพาะเวลาสั้นๆอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราจะใส่ราคาที่2 4 บาท ตั้งแต่เวลาวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เราก็สามารถใส่ได้เลย หรือว่าถ้าเราไม่อยากจะใส่ตรงปรับราคาตรงนี้เราก็ปิดไว้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายคำว่าเปิดรับทิป ก็คือนักอ่านอ่ะจะให้ทิปเราเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าต้องให้มากกว่าราคาที่เราตั้งราคาขายไว้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะได้รับทิปจากนักอ่านก็กดคำว่าเปิดรับทิปนะคะ พอกดเสร็จแล้วเราก็กดคำว่าบันทึกได้เลย เสร็จแล้วก็จะเด้งกลับมาที่หน้านี้นะคะ ก็จะขึ้นเหรียญที่ตอนที่เราติดเหรียญเลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการติดเหรียญในแอป readawrite เรียบร้อยแล้วค่ะ